พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะทำการอุด EGR รถกระบะหัวเดี่ยว Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งไปได้ หนึ่งหมื่น กิโลเศษๆนะครับ รถอายุ หนึ่ง ปี เดี๋ยวเรามาทำการอุดกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อยนำรถเข้าช่องลิฟต์ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กัน นี่ครับ มีสายระบายไอด้วย มีแผ่นอุด EGR ของ เอ็ม เอส นะครับ เม้งซังดำเนินสะดวก แล้วก็มีสายปลั๊กอะไรนะช่าง
ปลั๊กสายหลอกแอร์โฟ
อ่าเดี๋ยวให้ช่างแนะนำแล้วกันครับ ช่างมีอะไรแนะนำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ
แผ่นอุด EGR แล้วก็ ตัวอุดน้ำ ตัวอุดน้ำสองตัว แล้วก็สายระบายไอ พร้อมจุกอุดท่อ อากาศเข้าปากเทอร์โบครับ แล้วก็ สายหลอกแอร์โฟ เพื่อปิด เปิดลิ้น ไม่ใช่ปิดลิ้น เปิดลิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โด่งดังทั่วประเทศไทยต้องเม้งซังนี่นะครับ ผลิตที่ดำเนินนะครับ มาดูงานครับ มาดูงานของเม้งซัง ยิงเลเซอร์เป็นตัว เอ็ม เอส สวยงาม อันดับแรกก็ถอดฝาครอบเครื่องยนต์ก่อน ปลดสายระบายไอ ท่อระบายไอออก ใช้อุปกรณ์ เครื่องมืองัด เรียบร้อยแล้วครับ นู่นสายระบายไอ ขั้นตอนต่อไปถอดน็อต ท่อ EGR EGR รุ่นใหม่นี่มีน้ำระบายด้วย รุ่นเก่ามีไหม มีบางรุ่น ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด Isuzu D-Max สี่ เจ เจ สาม เครื่อง สามพัน ถอดกาดพลาสติกที่ป้องกันความร้อนจากท่อ EGR ที่จะไปทำอันตรายกับอุปกรณ์สายไฟหรือท่อยาง ถอดออกก่อนครับ
พลาสติกกันความร้อนเฉยๆครับ กันเอาไว้
พลาสติกกันความร้อน จุดของท่อ EGR กับเครื่องยนต์กับปั๊มกับอะไรต่างๆ ระบบไฟ ถอดชุดนั้นนะครับ ชุดที่ช่างชี้ให้ดูเมื่อกี้นี้ ถอดชุดนี้ครับนี่กลางภาพนี่เลย
ถอดท่อ อี จี อาร์ เนี่ยครับชุดนี้ออกทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวน้ำจะอยู่ใต้เทอร์โบเนี่ยจะถอดยากนิดนึงมันเป็นเข็มขัดรัดอยู่ จะใต้เทอร์โบ แล้วก็ตรงนี้คือท่อน้ำ อีกท่อหนึ่งเราก็จะใช้จุกอุดอุด แต่ว่าท่อนี้เราถอดทิ้งเลยแล้วเราใช้แผ่นอุด ปิด
เลื่อนแหวนลงมาแล้วครับนี่เลื่อนแหวนล็อกลงมาแล้วนะ เดี๋ยวจะถอดสายยางออก ฉีดน้ำยาคลายเกลียวน็อตสักหน่อย เพื่อง่ายต่อการถอด ถอดท่อกรองอากาศออกด้วยครับ ท่อกรองอากาศหน้าเทอร์โบ เข็มขัดท่อสายหลุดแล้ว ทั้งจุดล่างจุดใน ที่ท่อ อี จี อาร์ จะมีสายยางน้ำ เพื่อมีการน้ำมาระบายความร้อนให้กับท่อ อี จี อาร์ ถอดยากนิดนึงนะครับสายยางมันดูด ก็ถอดออกให้ได้ทั้งสองส่วนนะครับด้านหน้าเครื่องกับด้านใน นะครับตัวนี้จุดนี้ พอหลุดแล้วอุดท่อน้ำเลยครับ เสร็จล็อกเข็มขัด เอาตำแหน่งให้พอดีก็ถือว่าเสร็จเลยตรงนี้ ด้านหน้ายังไม่ออกนะครับเดี๋ยวให้ดู
ออกยากครับ
ออกยากมันเหนียวเดี๋ยวเปิดดูให้ดูให้ดูหน่อยดิเอาออกแล้วออกแล้วน้ำทะลักแล้ว เดี๋ยวอุดท่อเหมือนกัน จุดนี้ท่อจุดนี้มีอลูมิเนียมด้านรอบนอกท่อป้องกันความร้อนทำลายท่อ จะมีปลั๊กอุดเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันสีสีสวยๆของ เอ็ม เอส ไอ้โดโดข้างในเดี๋ยวถอดออกให้ติดกับเครื่องยนต์เลย การความร้อนใส่ไว้เหมือนเดิม ข้างในยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวถอดอีกหน่อย ด้านในเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เชิงเรียบร้อยสิด้านในเหลือตัวนี้ นั่นแหละครับตัวที่ช่างจับ เดี๋ยวถอดออกข้างนอกเดี๋ยวอุดปลั๊กน้ำ นี่ครับปลั๊กน้ำ นี่ครับท่อ อี จี อาร์ ถอดมากองไว้แล้วเนี่ย แล้วก็มีหัวอันนี้ด้วยมีท่อน้ำด้วย ญี่ปุ่นทำมาเยอะเกินนะ คนไทยถอดออกครับ
เรียบร้อยแต่ว่าต้องใส่เข็มขัดยาก
เรียบร้อยอุดเรียบร้อย ใส่เข็มขัดก็ตำแหน่งตำแหน่งที่จะเอาครีมคีบเข็มขัดขึ้นมาล็อกมันยากนิดนึงนะ ก็ล็อก ล็อกเข็มขัดด้วย แล้วฟอยล์อลูมิเนียมด้านนอกที่กันความร้อนก็ใส่ไว้เหมือนเดิม เข็มขัดก็แหวกฟอยล์อลูมิเนียม สวมเข้าไป เป็นอันเสร็จครับจุดหน้า น็อตสองตัว วิธีถอดน็อตเสาก็เอาตัวเมียสองตัวล็อกกันให้ตึงแล้วก็คลายออก คลายตัวไหนตัวไหนก็พาเสาออกมา โดยที่ไม่คลายออกเพราะตัวนอกล็อกไว้ น็อตออกเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียบๆเดี๋ยวก็เอาแผ่น อี จี อาร์ มาอุด แผ่นอุด อี จี อาร์ ทากาวประเก็นด้วยครับประเก็นดำ ทาประเก็นกาวสีดำ เรียบร้อยล็อกน็อตใช้ได้ ถ้าหันหน้าไปทางหน้ารถก็อยู่ฝั่งขวานะครับท่อ อี จี อาร์ จุดด้านหน้ายึดน็อตสามตัว อุดท่อน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในเดี๋ยวก็ใส่แผ่น ถือว่าเป็นอันเสร็จ น็อตที่จะใส่ด้านในของการอุด อี จี อาร์ ตัวนี้ ใช้น็อตตรงจุดอื่นที่ถอดออกมาเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ ก็คือน็อตที่ครอบ จุดต่างๆที่ติดกับท่อ อี จี อาร์ เนี่ยที่มีน็อตสั้นที่ไม่ได้ใช้มีอยู่หกตัวเราเอามาสองตัวเอามาใส่ตรงจุดนี้ได้ ด้านฝาอุด อี จี อาร์ นี่ก็ทากาวประเก็นด้วย เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าได้เลยครับ ล็อกน็อตสองตัว ตามที่บอกแหละครับน็อตนี่ไม่ต้องหาที่ไหน จุดที่ถอดมามีน็อตเหลืออยู่หกตัว เป็นน็อตทรงสั้น ใช้ได้เลยครับ ล็อกน็อตให้ตึงทั้งบนทั้งล่าง สายหลอกแอร์โฟ ใส่เสร็จเรียบร้อยก็รัด cable tie ให้สวยงามนะครับระวังนิดนึงเรื่องจุดพับของคอสาย อย่าให้จุดพับอยู่ตรงคอสาย ในระยะยาวอายุการใช้งานสายอาจจะมีปัญหา ให้ส่วนโค้งส่วนพับอยู่ใน อยู่ในจุดที่ว่ามันแข็งแรงที่สุด เอาตามนั้นครับ อุดจุกของสายที่ออกจากหม้อกรองเข้าเทอร์โบ ประกอบท่อกรองอากาศจากเทอร์โบเข้ากรองอากาศ เดี๋ยวเหลือใส่สายระบายไออีกจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้ เอ็ม เอส สวยงาม รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย ถอดตำแหน่งไหนใส่ตำแหน่งนั้นนะครับ เพื่อความแน่น เพื่อความเรียบร้อย จุดด้านใน รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย มาจากศูนย์เลยมีรอยปากกา เราใส่ตำแหน่งเดิมเลย หนึ่งปีหมื่นกิโลถือว่าวิ่งน้อยมากรถ ต่อไปใส่ระบายไอครับ ใช้เข็มขัดรัดสายตัวเดิม ถอดออกมาจากของเดิม ใส่เข็มขัดเข้ากับท่อระบายไอ ท่อระบายไอจะออกมาจากฝาวาล์ว สายระบายไอเสียบลงไปก่อนครับ หาตำแหน่ง ประมาณทางที่จะลงไปว่าตำแหน่งไหนเหมาะๆเสียบลงไปครับรู้สึกจะเป็นด้านหน้าของเทอร์โบใกล้ๆปากเทอร์โบเสียบลงไปมีช่อง สายระบายไอมีอีกแบบนะครับเป็นหัว fitting สายจะเล็กกว่านี้สักนิดนึง แล้วก็จะงอเก้าสิบองศาจากเครื่องยนต์ลงมา ก็จะเรียบร้อยสวยงามดีแต่ราคาสูงกว่าชุดนั้นน่าจะเป็นพัน ชุดนี้หลักร้อยครับประหยัดตังก็เอาแบบนี้ครับสวยนิดหน่อย แต่ประโยชน์ใช้สอยเหมือนกัน ระบายไอลงไปด้านล่างเครื่องยนต์ได้เหมือนกัน เสียบสายลงไปได้แล้วก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับฝาครอบวาล์ว จุดฝาครอบวาล์วล็อกเข็มขัดให้แน่นเป็นอันเสร็จนะครับสายระบายไอเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับโดยรวมของเครื่อง Isuzu D-Max สามพัน หัวเดี่ยวตัวนี้ อุด อี จี อาร์ ใส่ท่อระบายไอสรุปงานหน่อยครับช่างทำอะไรไปบ้างหรือยังไงกัน
อุด EGR ชุดใหญ่แบบถอดท่อเลย พร้อมตัวอุดน้ำสองจุด มีสายระบายไอ จุกอุดท่อ อากาศเข้าปากเทอร์โบ แล้วก็สายหลอก air flow เท่านี้ครับ
นี่ครับคือท่อ อี จี อาร์ ที่ถอดออกมาจากเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบให้เหมือนที่มันติดอยู่กับเครื่องยนต์ มุมมองที่เห็นนี่คือตำแหน่งด้านขวาของเครื่องยนต์ มุมนี้คือมองจากด้านหน้าของเครื่องยนต์ ท่อที่เห็นสองท่อซ้ายขวาคือท่อสำหรับให้น้ำไหลผ่านเพื่อระบายความร้อนให้กับท่อ อี จี อาร์ ที่เรางัดออกยากๆนะครับ ด้านบนนะครับมีฝาครอบกันความร้อนสองจุด ที่มีน็อตสามตัวนี่ครับต้องถอดออกก่อนอันดับแรก แล้วทางด้านหน้าเครื่องก็มีน็อตที่ยึดอยู่นี่ครับ ที่เห็นที่สองจุด จุดด้านในเครื่องอยู่ทางฝั่งขวาเหมือนกันนะครับแต่อยู่ทางด้านท้ายเครื่อง มีน็อตยึดสองจุด เป็นน็อตตัวยาวเลยนะครับตัวยาวแล้วด้านบนก็มีน็อตยึดตามรูปนะครับ ให้ดูพอสังเขปนะครับเดี๋ยวไปส่องดูจากของจริง อันนี้จะได้เห็นภาพชัดเวลาถอด เก็บไว้ดูได้นะครับตรงนี้ จุดนี้เป็นรอยต่อนะครับ ของชิ้นที่ออกจากเครื่องยนต์กับชิ้นที่ออกจากท่อ อี จี อาร์ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ ส่งงานให้ลูกค้าครับรถกระบะ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน หัวเดียว เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นรถ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องยายกะตาพาไป กดแชร์กดไลค์กันด้วยครับและจะทำคลิปดีๆมาฝากอีกครับคอมเมนต์ได้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ